รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์รายการที่จะมาแบ่งปันพลังสร้างสรรค์และแรงบันดาลใจในเนื้อหาและแขกรับเชิญที่หลากหลายทางช่อง ห้า เอช ดี แห่งนี้ค่ะ เดือนนี้เป็นเดือนพิเศษเดือนมหามงคลวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้จะเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะดังนั้นรายการของเราตลอดทั้งเดือนนี้จะเป็นรายการชุดพิเศษเพื่อนำเสนอเนื้อหา อันเกี่ยวเนื่องกับสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วก็เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ สัปดาห์แรกนี้เราเปิดเรื่องราวสุดพิเศษกันกับแขกรับเชิญพิเศษก็คืออาจารย์ดอกเตอร์สันติพิเชฐชัยกุลประติมากรไทยระดับโลกค่ะซึ่งท่านเป็นประติมากรที่ได้รับความไว้วางพระราชหฤทัยจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้เป็นผู้ปั้นพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรประดิษฐานในปราสาทพระเทพบิดรวัดพระศรีรัตนศาสดารามพระบรมมหาราชวังค่ะ ในตอนแรกนี้ เราฟังเรื่องราวจุดกำเนิดของประติมากรท่านนี้ก่อนนะคะว่าเกิดและเติบโตแล้วก็บ่มเพาะความสามารถอันเอกอุอย่างนี้ได้อย่างไรจนปัจจุบันนี้เป็นประติมากรไทยที่สร้างชื่อเสียงระดับโลกแล้วก็สร้างมรดกศิลปกรรมสำคัญเอาไว้ให้กับแผ่นดินค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ดิฉันได้รับเกียรติจากอาจารย์ดรสันติพิเชฐชัยกุล ซึ่งท่านเป็นประติมากรไทยระดับโลก ท่านได้รับพระราชทานปริญญา ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ในสาขาทัศนศิลป์ เอกประติมากรรมนะคะ ถึงสองสถาบันด้วยกัน ตอนนี้ก็ต้องเรียกได้เต็มปากว่าเป็นอาจารย์ดรดุษฎีบัณฑิตสันติพิเชฐชัยกุลค่ะสวัสดีค่ะเต็มยศเลยนะอาจารย์
โอ้โห ขอบขอบคุณขอบคุณมากครับ
<laughs>
โอเคครับ
อาจารย์ คิดไหมคะว่าตัวเองจะมาถึงขนาดนี้ในวันนี้
เอ่อถ้าพูดไปเขาก็จะหาว่าใช่ไหมฮะ ผมขอพูดความจริงก็แล้วกัน ผมคิดครับ
อืม
ผมคิดตั้งแต่ผมยังเป็นแบบเบาะยังแล้วก็สี่ขวบห้าขวบผมคิดตลอดครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จนมาหกขวบยังไม่เจ็ดขวบผมประกวดศิลปะได้ระดับหนึ่งของอำเภอผม
ค่ะ
แล้วก็ร้องเพลงด้วยสองรางวัลวันเดียวกัน ในงานวันเด็กสองพันห้าร้อยยี่สิบสองจำได้
ค่ะ ค่ะ
แล้วผมก็บอกนี่แหละคือหนทางของฉัน
ค่ะ
ศิลปะจะนำพาฉันไป แล้วผมก็จะมีความใฝ่ฝันทะเยอทะยานสูง แล้วผมก็วาดฝันเอาไว้คิดเอาไว้
อืม
แล้วตอนห้าขวบหกขวบมันก็คิดเจ็ดขวบมันก็คิดถึงหกขวบที่คิด พอเจ็ดขวบมันก็บอกว่าแปดขวบมันจะทำอะไร
อืม อืม
แล้วมันก็ย้ำคิดย้ำทำอย่างเงี้ยจนมาถึงตอนเนี้ย แล้วมันก็เป็นไปตามที่คิด
อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่ถ้าพูดไป ถ้าผมพูดตอนที่ผมไม่ถึงจุดเนี้ย คนก็ว่าโอ้โหไอ้บ้าเพ้อฝัน
อืม ค่ะ
แต่ผมกล้าพูดตอนเนี้ยที่มีครั้งหนึ่ง สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ผมรถคว่ำ
อืม
เพื่อนขับซิ่งมาก ผมไม่อยากจะเล่ามัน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 ละเอียดเยอะ
ค่ะ
ตอนที่หัวทิ่มดินขาชี้ฟ้าผมผมพูดอะไร
พูดอะไรคะ
อย่า ผมบอกอย่าเอาผมไปเลย
อื
ผมยังไม่พร้อมที่จะตาย
ม อืม
อย่าผมไปเลยครับ ผมมีประโยชน์ ผมจะสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นกับโลก ผมเป็นเด็กอาร์ตศิลปะก็จริงอะ
อืม
นะนะอย่าเอาผมไปเลย
อืม
ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เดี๋ยวผมจัดให้เลย
อืม
ท่านใช้ผมนะ ให้ผมทำอะไรก็ได้ ผมก็อย่าเอาชีวิตผมไปตอนนี้ไม่พร้อม
ค่ะ
กลับมาตั้งเหมือนเดิมรถที่คว่ำ
โอ้โฮ
ใช่ กระจกแตกหมดเลย น้องที่ไปด้วยก็เย็บเยอะ อันนี้ก็ช้ำในนี่ก็บาดเจ็บผมแค่หัวโนนิดนึง
นั่นคือ คือหนิงเชื่อว่าเป็นสัจจะวาจา
ใช่
ที่พออาจารย์ลั่นสัจจะวาจา
ฮะ
ว่าอาจารย์จะต้องรับใช้สถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ใช่ ใช่
อย่าเอาไปเลย อย่าเพิ่งไปขอให้ทำประโยชน์อยู่ในโลกนี้
ใช่อย่าเพิ่งเอาผมไป ถูก แล้วตอนนี้ผมโดนใช้อยู่เนี่ย
อืม
แล้วทุกอย่างที่ผมทำผมเลยบอกได้เลยมา อะไรก็ได้มา
เห็นภาพอาจารย์ทำให้เห็นเส้นทางชีวิตอาจารย์จริง
ผม ใช่เพราะว่าชีวิตสำคัญที่สุด ถ้าคุณตายแล้วคุณทำอะไรไม่ได้เลย
ๆ ค่ะ
ฉะนั้นคุณต้องขอบคุณชีวิตที่คุณมีลมหายใจอยู่
ค่ะ
ทำไปเถอะ ทำสิ่งที่รักด้วย ผมทำในสิ่งที่ผมรัก
อาจารย์มีจุดพลิกผันชีวิตยังไงที่ทำให้เอาล่ะวางอย่างอื่น ถึงแม้ว่าจะมีทักษะรอบด้านนะ แต่ว่าต่อไปเนี้ยฉันจะงานปั้นอย่างเดียว
ฮะ โอ้ ครั้งแรกในชีวิตเลยคือผมที่เข้าวงการใหม่ๆอ่ะ ผมเคยประกวดโดมอนแมน
อืม
แล้วผมก็เคยประกวดที่ในแบบโคราช ผมได้แชมป์มา
ค่ะ ค่ะ
เคยหล่อที่สุดในโคราชหนึ่งครั้ง
<laughs>
แล้วผมก็เข้ามาในเมืองเนี่ย มาสอบศิลปากรไม่ติด
อา
ก็โตเตอยู่เอ่อเอ่อศิริราช โต๊ะทำงานอ่ะมันจะมีที่พักเท้า นั่นน่ะหมอนผม
อืม อืม
เสื่อน้ำมัน เสื่อพวกเนี้ยนั่นน่ะผ้าห่ม
เคยใช้ชีวิตแบบนั้น
ใช่ครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมมีก็คือผมได้
อืม
ได้รับพลังจากพระองค์เนี่ย <laughs> ทั้งครอบครัวเลย แล้วผมอยู่ใกล้กับห้องกายวิภาคศาสตร์ แล้วผมได้เข้าไปมีโอกาสเรียนกับเด็กเวชนิทัศน์ที่เขาสเก็ตร่างกายมนุษย์แล้วผมก็เข้าไปในห้องผ่าตัดได้ด้วย
อืม
แล้วผมไปเห็นการผ่าตัดการแล้วผมก็ปลงว่าชีวิตเป็นแบบนี้ แล้วจริงๆสุดของชีวิตมนุษย์คืออะไรผมว่าความดีสี่คงกระพันแต่ว่าตัวเรานั้นย่อมมีวันสลาย
อืม อืม
อันความดีมีคุณค่ามากมายจงร่วมกันสร้างไว้เพื่อไทยของเราเนี่ยแหละ
ได้ทั้งปลง ได้ทั้งเรียนรู้ธรรมะ แถมได้เรียน Anatomy ด้วย
ใช่ แล้วผมก็โตเตอยู่เพราะไม่ได้อยู่ในหัวว่าจะสอบศิลปากรไม่ได้
อืม
ความฝันผมเลย
อืม
จะมาเป็นนักปั้น
ค่ะ
ผมอยากจะเป็นนักโบราณคดีด้วยตอนเด็กเอาของไปใส่ดินฝังแล้วก็ไปขุดเองอะไรเงี้ย
ไปขุด
<laughs> เป็นอย่างนี้เลยฮะแล้วเพื่อนพ่อก็เป็นชื่ออาจารย์ปรีชา
<laughs> ค่ะ อืม
ท่านจะขาเสียข้างหนึ่ง
อืม
ท่านจบศิลปากรลูกศิษย์ท่านอาจารย์ศิลป์เพชรศรี
ค่ะ
แล้วท่านก็ไปสอนที่เทคโนโคราชศิลปกรรม
ค่ะ
และก็บอกผมสันติถ้านายอยากเก่งปั้นนู่นไปศิลปากร
อืม
ก็มุ่งศิลปากรอย่างเดียวไม่ได้คิดอะไรอื่นสอบตกเลยฮะ
ค่ะ อื
สอบไม่ได้เอาไปไหนอ่ะก็มาอยู่ศิริราชกับรุ่นพี่เนี่ยเขาก็ดูแลแล้วผมก็มีเพื่อนโทรมาสันติไปทำงานที่โรงปั้น
ม อืม อืม
ซอยเพชรเกษมบางแคห้าสิบเอ็ด
อืม
เขาชื่อพุทธรอดเรืองวงประติมากรรมมีอาจารย์แดงกำพลมีพี่ไก่พี่หมูอันนี้เป็นตระกูลเซียนปั้นพระของประเทศได้อันดับหนึ่งแนวหน้าของประเทศเพราะช่างเหมือนกัน
ค่ะ อ๋อ เหมือนกับอาจารย์เริ่มฝึกงานจริง
พ่อเขาเป็นทหาร
ๆ ที่นั่น
อย่าแล้วแล้วผมเนี่ยได้ตั้งแต่ต้มขี้ผึ้งเก็บกวาดขี้หมาด้วย <laughs> เก็บเห็บออกจากดินด้วย <laughs> ใช่แล้วเรียงตะปูเรียงลวดเรียงอะไรแล้วก็ต้มแล้วก็ดูเขานวดยังไงขี้ผึ้งผสมยังไงอ่าแล้วขึ้นโครงอย่างไรหล่ออย่างไร
อืม
เคยมีประสบการณ์กันทั้งนั้นอ่ะเจ็ดวันตั้งแต่ปั้นขึ้นโครงเข้าปูนหล่อขัดแต่งทรงวัดเจ็ดวันรูปปั้นเสร็จหนึ่งองค์
ครบวงจร
เร็วที่สุดในโลกบอกตรงพ่อผมสอนนะมีฝีมืออยู่กับตัวจะไปกลัวอะไรลูก
ค่ะ
ผมอยากยกตัวอย่างสักนิดหนึ่งเรื่องหนึ่งได้ปะ
ค่ะ
ว่าถ้าให้ให้น้องหรือคนที่ดูพวกที่ไม่ไม่รู้จะทำอะไรหรือขี้เกียจอะ
อืม ๆ ๆ
เนาะเอ่อบางคนมามองสันติเฮ้ยคุณเก่งจังขอโทษเมื่อก่อนก็ไม่ได้เก่ง
อืม
ความเก่งมาจากอะไรรู้ไหม
ค่ะ
ขยันฝึกฝนอดทนแล้วก็สร้างที่จะเรียนรู้
ค่ะ
พอเก่งได้ต่อไปมีเก่งขึ้นอีกก็คือรักษาความเก่งนี้โดยการพัฒนาขึ้นไป
ค่ะ
พอสันติเก่งแล้วทำไง
อืม
สันติต้องเก่งคิดด้วยไม่ใช่แค่เก่งลงมือทำอย่างเช่นอ่ายกตัวอย่างอย่างอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยผมไปตัวเปล่าเลยผมผมมีแค่ชุดผมไม่มีดินสอปากกาด้วยนะแต่ผมมีฝีมือผมเดินไปในในคนฝูงชนผมพูดหนึ่งร้อยคน
อืม
สวัสดีครับพี่ผมเป็นอาร์ติสผมมีฝีมือในการวาดภาพมาก เก่งแค่ไหนไม่รู้ร้อยคนอาจจะไม่ได้โอเคกับผมทุกคน
ค่ะ
อ้าวมีอยู่คนหนึ่งเดินมายังไงคะ
ไหนลองทำให้ดูหน่อยสิ
อ่ะคือผมไม่มีอุปกรณ์เลยครับ
อา
ถ้าพี่ซื้ออุปกรณ์ให้ผมผมจะวาดให้ครับ
เออ
เขาก็ซื้ออุปกรณ์เป็นร้อยเหมือนกัน
ค่ะ
ได้มาเล่มหนึ่งกระดาษดินสอผมก็วาดเขาแล้วเขาถามว่าเท่าไหร่โอ้ไม่เอาฮะก็นี่ไงขอบคุณที่ซื้ออุปกรณ์ให้ผม
อ
จากนั้นเธอก็ไปผมก็ถือไปอีกวาดรูปไหมครับวาดรูปไหมครับ
ื มอือ ๆ ๆ อืม
ไปอีกเขาถามเท่าไหร่ผมบอกแล้วแต่จะให้ครับ
อืม
เขาก็ให้มาผมก็มีเงินก้อนหนึ่งพอวาดไปอีกเท่าไหร่เริ่มละ
อืม อืม
ห้าสิบบาทครับ
อืม
ร้อยหนึ่งครับเอาหมดแล้วเอามีตังไปซื้อสีซื้อมาใหม่ตอนนี้ร้อยห้าสิบครับห้าร้อยครับจังหวะนั้นเองพอเงินมากขึ้นซื้อโต๊ะกับเก้าอี้เลยไม่ต้องเดิน
อืม
ซื้อโต๊ะมาได้เก้าอี้มาได้แล้วนั่งเลยแล้วติดป้าย
รับวาดภาพเหมือน
ภาพเหมือนขนาดนี้เท่านั้นเท่านี้เห็นไหมไม่มีอะไรนี่
นี่คือวิธีคิด
อ่า
ว่าเริ่มจากศูนย์ทำยังไงแล้วก็ต่อยอดไปเรื่อยๆ
ใช่ ทอทอทอไปว่าทำทันที
อืม รายการนี้อาจารย์สันติบอกว่าจะเป็นรายการแรกที่อาจารย์จะมาเล่าให้ฟังถึงเบื้องหลังที่น่าประทับใจ แล้วก็เป็นเบื้องหลังที่จะทำให้พวกเราซาบซึ้งใจถึงที่มาของการที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ ให้เป็นผู้ปั้นพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ เก้า ค่ะอาจารย์คะเริ่มยังไง
ครับ ครับ
คะ
เรื่องนี้เกิดขึ้นเกือบเจ็ดปีแล้วนับตั้งแต่วันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ นิวยอร์กตอนนั้นผมไปทำสารคดีอยู่แล้วมันตรงกับ สิบสาม ตุลาคมของประเทศไทยในปี ห้าเก้า มีสายโทรศัพท์โทรมาเป็นอินเดียนแดงเพื่อนผมชื่อมิสเตอร์ชาลเป็นคนอินเดียนแดง Native American Indian เผ่าช็อกทอในหลวงไม่อยู่แล้วโอ้โหผมแบบกำลังคุยเรื่องทำพระพุทธเจ้าโปรเจกต์ในหลวงไม่อยู่คำแรกของผมกลับบ้านในใจของผมกลับบ้านเท่านั้นไม่ไม่ไม่คุยเรื่องอะไรละจะไปหาพ่อผมเรียกพ่อผมจะไปกราบพ่อคือพ่อเสียต้องไปงานพ่ออะเอาแบบนี้พูดภาษาชาวบ้านขอโทษนะผมจะพูดความจริงแล้วก็อย่าว่าผมว่าใครนะแต่แต่เขาก็ไม่ใช่ความผิดของเขาหรอกเขาก็ไม่ทราบไงผมก็หันไปถามภรรยาผมว่าเดี๋ยวเรากลับประเทศไทยกันเนาะพระองค์ไม่อยู่แล้วคำตอบที่ผมได้เร็วมากไปทำอะไรเอ้าก็ในหลวงเสียไงเราก็ต้อง
ไปกราบพระบรมศพ
ใช่
อืม
แล้วผมเอาเอาคำจริงนะ ไปแล้วมันจะเสียเวลา
อืม
ค่าเครื่องบินก็แพง
อืม
ลูกก็เล็กเรามีธุรกิจอยู่นี่คุณต้องทำงานแล้วก็ ไปเพื่อมันเสียเวลาจริงๆนะคน
นั่นคือเหตุผลของภรรยา ณ ตอนนั้น
ใช่อ่าคนตายก็ตายไปแล้วแล้วอีกอย่างพระองค์ก็น่าจะรู้จักคุณแล้วเพราะคุณทำพระบรมรูปถวายให้เมื่อพฤษภาคมปีห้าเจ็ดไปแล้ว
อืมๆ ค่ะ
ตอนนั้นผมปั้น วันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกที่ โรงพยาบาลเมาท์เออร์เบิร์นแมสซาชูเซตส์ที่พระองค์ประสูติ
สถานที่ประสูติ
ใช่ ความคิดของผมนี้มายังไงรู้ป่ะก็เขาบอกว่าผมเก่งอะ
อืม
ผมไม่มั่นใจตัวเอง
อืม
ผมไปได้รางวัลระดับทวีประดับโลกมาเฮ้ยเราก็พอตัวนะเอาซะหน่อยทีนี้ท่านไม่ค่อยสบายละอยากให้พ่อเห็นอย่างเงี้ยอยากจะถวายเพราะประกาศไว้ตั้งแต่อายุสิบเอ็ดแล้วว่า สักวันหนึ่งถ้าผมเก่งมีฝีมือเป็นที่ยอมรับ ผมจะปั้นให้พ่อให้ดีที่สุดสวยที่สุดเท่าที่ผมทำได้ ให้พ่อมีความสุขเราอยากจะ ขอบคุณพระราชวงศ์จักรีที่ทำให้มีวัดวาอารามทำให้มีโรงเรียนศิลปะ เพราะว่าไม่งั้นจะไม่มีครูบาอาจารย์เก่งๆมาสอนผมถ้าไม่มีวันนั้นก็ไม่มีสันติวันนี้เหมือนกัน ผมแค่อยากแสดงความกตัญญู ชาติผมก็ไปทำชื่อเสียงระดับทวีประดับโลกมา ศาสนาผมก็ทำพระเกจิอาจารย์ทั่วฟ้าเมืองไทยทำบุญมากมายไม่ นับไม่ได้เลยนะครับ แล้วตอนนี้กำลังทำอาจารย์ใหญ่คือพระเจ้าด้วยแล้วก็กษัตริย์ผมทำพ่อครึ่งองค์ก่อน เพื่อให้พ่อเห็น ผมก็ปั้นไป แล้วผมก็ปั้นให้พ่อยิ้มให้มีเมตตาบารมีอย่างน้อยพ่อก็ยิ้มให้ผมก่อน ถึงผมไม่เคยเข้าเฝ้าพระองค์ก็ตาม ผมก็เลยตั้งว่าผมจะปั้นพระองค์ถ้าหากพระองค์ประสูติที่โรงพยาบาลเมาท์ออเบิร์นแมสซาชูเซตส์แล้ว รูปปั้นของผมที่จะให้พระองค์ก็จะต้องประสูติที่นี่เช่นเดียวกัน
อืม นั่นคือตั้งใจตั้งแต่แรกเลยว่าจะไปปั้นที่นั่น
เอาอะไรมาคิด อันนั้นความคิด
ค่ะ
พูดคิดต้องทำ
ค่ะ
แล้วก็ทำจริงๆ
อืม
ครับ
ค่ะ
เราพอไปที่นั่นนะครับเขาให้บอกว่าเอ้ย ห้องประสูติโดนทุบทำลายไปแล้วเก่าแล้ว
อืม ๆ
ผมก็บอกมีห้องที่ใกล้เคียงไหม อ๋อมีแต่ว่าวันนี้เราจะประชุมกัน อ่ะทำอะไรก็ทำชั่วโมงครึ่ง เดี๋ยวเราจะประชุมเอาละเราก็ไปถึง เก้าโมงเก้านาทีของวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ฤกษ์ดีเสียด้วย
ฮะก็ก็ตามคลิปที่เห็นอันนั้นเป็นคลิปแรกที่อาจารย์สันติปั้นในหลวงรเก้า
ค่ะ องค์นั้นเป็นพระบรมรูปครึ่งองค์
ใช่
คล้าย ๆ ลักษณะแบบนี้คล้าย
ใช่คล้ายแต่เป็นชุดครุย
ๆแบบนี้ แต่เป็นชุดครุยชุดครุยครึ่งองค์
ใช่ ใช่
ทำอยู่นานไหมคะ?
ไม่นาน
ไม่นาน
เอ่ออยู่ที่ประมาณเดี๋ยวนะประมาณ ห้าถึงหก เดือน
ห้าถึงหกเดือน
ใช่แต่ผมเปลี่ยนหน้าประมาณเก้าหน้าได้จากนั้นผมก็พยายามที่จะทำวางแผนจะเอามาประเทศไทย
เพื่อที่จะจะนำมาน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย
อย่างไร ใช่
ตอนนั้นพระองค์ประทับอยู่ที่วังไกลกังวลที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ที่พระราชวังไกลกังวลใช่ ผมก็ นำพระเศียรเพราะทั้งองค์ใส่กระเป๋าไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ผมไม่กล้าใส่แม้กระทั่งเครื่องบินเรือ เสียเสียจบเลยนะไม่ได้เลยนะ
ค่ะ ๆ ๆ
อาจจะทำแม่พิมพ์ก็ไม่ได้นะ เอางี้ตัดสินใจ เอาเฉพาะพระเศียรใส่กระเป๋าเดินทาง backpack เลย
ค่ะ เพราะต้องอยู่กับตัวไม่ให้เขาไปเที่ยวโยนไปอะไรอย่างงี้เลย
อย่าแล้ว มันไม่ให้ไม่ให้ รักของเราอะ
อื
ถ้าเสียเสียเลยอะไม่ได้เสียไม่ได้โอเคชีวิตเลยอะ
มๆๆ ๆนึกออก
ปุ๊บพอเดินทางอีตอนเดินทางนี่แหละฮะ มันต้องสแกนไง
อืม
ผมกลายเป็น killer เลย ผมเหมือนฆาตกรเลย <laughs> พอไหลออกมาเป็นพระเศียรเป็นหัวคนอ่ะ ใช่ เขาก็เฮ้ย stop What is that inside? I'm a sculptor. ผมเป็นนักปั้น
ทักว่า ค่ะ
uh, this is my king sculpture. I want to do this for him,
ค่ะ
for my honor. I love him so much.
ค่ะ ต้องอธิบายอยู่นานว่าเป็นประติมากรนะ
Yeah, I want uh,
เนี่ยปั้นในหลวงที่รักนะ
ใช่
อาๆ
ใช่แล้วผมก็รู้สึกว่า อธิบายแล้วเขาก็เห็นว่า แล้วก็เขาเช็ค เออเป็น เพราะว่าใน YouTube อะไรเนี่ยมันมี
อืมอือฮึ
ประวัติผมไง
เรามีตัวตนค่ะ
ผมมีเว็บไซต์มีอะไรเขาโอ้
ๆ ๆ
เก่งมาก great โอเค go พอไปถึงลงจากมอนทานาแล้วก็มาซีแอตเทิล
โดนอีก
วอชิงตันวอชิงตัน State โดนอีก <laughs> ก็ผ่านผ่านไปเจอนาริตะญี่ปุ่น
ค่ะ
เจออีก
เอาอีก <chuckles>
แต่ง่ายหน่อยเพราะเขาก็มีกษัตริย์
ค่ะ
พอมาถึงประเทศไทยสุวรรณภูมิ
ค่ะ
เออเดี๋ยวก่อนอะไร เออก็เล่าให้ฟังเปิดดู แล้วก็บอกว่านี่เป็นรูปปั้นในหลวง แล้วก็ถ้าเปิดก็เปิดแต่ว่าก็ห่อดีๆ เดี๋ยวเสียเออไปเลยครับ <laughs> ผม
<laughs> พอ พอมาถึงแผ่นดินไทยแล้วเนี่ย
ใช่ คงไม่พูดเล่นนะเรื่องนี้ใช่ไหมฮะเขาก็
อืม อื อ ๆ ๆ ๆ
ทุกคนนะคนไทย
ค่ะ
รักพระองค์อ่ะแล้วรู้ว่าผมจะทำให้พระองค์ก็คือ
ค่ะ
นึกว่า ผมกลับมาประเทศไทยทำเสร็จ ผมก็ เอาไปที่พระราชวังกังวล ผมไปวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
อืม
ทางโน้นถามว่าทำไมต้องเป็นวันนี้ด้วย
อืม
ผมบ้าตัวเลข ผมบอกก็วันนี้มันครบเก้าเดือนไง
อา <chuckles>
ผมตั้งใจจะให้พ่อหลวงรอเก้าให้ครบเก้าเดือนไง ผมมีตั้งเอาไว้ว่า ผมจะเป็นเก้านะ เก้าโมงเช้าเก้านาที วันที่ยี่สิบเจ็ดก็ยังเป็นสองกับเจ็ดเป็นเก้า
ค่ะ
แล้วก็สิงหาปีหกห้าหก
อา ค่ะ
มันก็ต้องมาเสร็จยี่สิบเก้าพฤษภาปีห้าเจ็ดก็เก้าเดือนเต็มเลยไง
ค่ะ
เขาก็บอกเอ้า คุณมาวันนี้เนี่ยคุณจะไม่ได้เข้าเฝ้าพระองค์นะทำไมอ่ะ บ้านเราทะเลาะกันวันนั้น
อืม
ยี่สิบสองพฤษภาคมปีห้าเจ็ด
อืม อือ ๆ
อ่า วันนี้ท่านพลเอกประยุทธ์เข้ามาด้วย
อืม
ท่านจะมาคุยเรื่องนี้บ้านเมือง
อืม อืม
อ่า แต่ คุณมาก็จะไม่ได้เข้าเฝ้านะ
อืม
ผมบอกไม่เป็นไรถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้เข้าเฝ้าแต่ผมมีความเชื่อของผม
อืม
ว่าวันนี้แหละ อ่า โอ้มีความตั้งใจสูงไงแต่ทีนี้ ผมอ่ะก็เอาไปเขาเขามาตินิดหนึ่งว่าสีดำ
อืม
อ่าเขาบอกท่านเรารู้ท่านชอบสีน้อย แล้วก็คุณเก่งมากไปอยู่ที่ไหนมา
อืม
อ่าเพราะว่าไม่มีใครทำได้แบบนี้ คุณไม่แบบแล้วมีห้องเก็บรูปปั้นพระองค์ด้วยฮะ ผมถามแล้วผมจะไม่โดนเก็บเหรอ ของคุณเนี่ยเรารู้ว่าท่านชอบอย่างไร
อืม
ฉะนั้น ถ้าคุณไปทำสีไม่เข้มแบบเนี้ยท่านน่าจะชอบ
อืม
ท่านพูดเนี้ยแล้วท่านก็บอกว่า ผมไม่บอกว่าใครนะเขาว่า มีหยอดผมมาเรื่องนึง อันนี้เป็นไคลแม็กซ์นะ คุณมันก็เก่งแค่ตอนนี้นะนะ
อืม
ต่อไปอาจจะมีคนเก่งกว่านี้ เขาพูดกับผมแบบนี้ ผมบอกว่าขอบคุณครับแต่ในใจลึกๆที่พูดไม่มีเสียงอยู่ในใจของผมจิตใต้สำนึกผมพูดว่า ถ้าจะมีใครเก่งกว่าผม ก็ขอให้เป็นผมอีกสักครั้งหนึ่งขนลุกเองเนี่ยตอนนี้
ในที่สุดวันนั้นน่ะได้เฝ้าไหม
No ไม่ได้เฝ้า
ค่ะค่ะ
ผมนอนที่นั่นวันที่ยี่สิบเจ็ดและยี่สิบแปดแล้วก็เดินทางกลับกรุงเทพแล้วยี่สิบเก้าผมเข้าโรงงานไปทำสีใหม่ทำอะไรใหม่แล้วผมก็ขับรถ
ค่ะ
จากซอยหนึ่งร้อยหกสิบสี่รามคำแหงตรงมีนบุรี
ค่ะ
เพื่อที่จะไปพระราชวังไกลกังวล ให้ถึงบ่ายสองแต่ตรงนั้นอ่ะผมอยู่ที่ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
อืม
สองชั่วโมงครึ่ง
อืม
จากมีนบุรี ไปถึงพระราชวังไกลกังวลประจวบ
ค่ะ
ผมก็ขับไม่เร็วแต่ข้างหน้าไม่มีใครเลย
อืมทางโล่งสะดวกเพื่อให้ได้เฝ้า
เปล่าแซงหมดเลย
<laughs>
<laughs> เหยียบไปเองแล้วเขาบอก
อาค่ะ
แล้วเขาก็ยกพระบรมรูปผมขึ้นไป
ค่ะ ค่ะ
ผมกำลังใส่สูทอยู่ยังไม่เสร็จเลยรู้ไหมผมไปถึงกี่โมง
กี่โมงคะ
บ่ายโมงห้าสิบห้า
โอ้โฮ เร็วมาก
ใช่แล้ว ท่านรองก็มารับไปแล้วโหเก่งมากสวยมาก
ค่ะ ค่ะ
นี่เลยนี่ท่านเอาแน่
ค่ะ
เอาแล้วถามจริงๆแล้วที่ท่านไม่เอามีเหรอมี
อืม
เขาเรียกว่าห้องเก็บ เก็บรูปปั้นพระองค์
อืม
อ้าวแล้วทำไมเก็บอ่ะอ้าวก็พระองค์บอกว่าไม่ใช่พระองค์จะโชว์ทำไม
อืมอืม
เอาแล้วของผมล่ะ อันนี้นะอืม อ้าวเขียนจดหมายมาเดี๋ยวจะอ่านให้ท่านฟัง
อืม
แล้วก็ให้ผมสลักผมสลักข้างหลังว่าจากสันติกับครอบครัวให้พระองค์อะไรเงี้ยครับ
อืม
ผมให้ไปเสร็จปุ๊บพอผมกลับมาก็เงียบไป ผมก็ตื่นเต้นว่าโหทำไมเงียบอ่ะแล้วท่านเอาหรือไม่เอาไม่รู้
อืมโปรดหรือไม่โปรดนะเราก็ตื่นเต้นอยากฟังค่ะ
ใช่ ผมก็เลยโทรหาลูกชุกลูกชายท่านรอง เป็นยังไงน้อง อ๋อพ่อบอกว่าพระองค์บอกว่าสวยดี
อ
รอเก้าบอกว่าสวยดีผมก็ดีใจแต่จะทำอะไรก็บอกสวยดีสวยดีสองคำสวยดี
ืม
มันมีอะไรกว่านี้ไหมอ่ะ ทีนี้พอสักวันที่สี่มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด น้องคนนี้โทรเลยอาจารย์อาจารย์ว่าไงมีข่าวดียังไง พ่อให้มาถามคือ ในหลวงให้มาถามอาจารย์ว่าในหลวงให้มาถามอาจารย์ว่าว่าไง รูปปั้นอาจารย์หนักกี่กิโลพระองค์มี กระแสรับสั่งโปรดมากเลยว่าอยากจะให้ทำฐานเพิ่ม เพื่อจะตั้งไว้ที่ท้องพระโรงโอ้ my god ผมก็เลยดีใจแล้วก็เอาคลิปนี้ปล่อย คนก็มาดูเยอะเป็น สิบ สิบล้านวิว
ค่ะ
แล้วก็มาชื่นชมในการทำงาน ผมปั้นไปไหว้ไปเขาก็มาร้องไห้มาดูกัน นี่ผมก็อยากรู้ว่าจริงไหม
ค่ะ
ปรากฏว่าข่าวพระราชสำนักออก รูปปั้นรูปนั้นอยู่ตรงกลาง ระหว่างพระองค์ท่านกับท่านพลเอกประยุทธ์เข้ามา แล้วก็บีแตะไหล่อย่างนี้เลย เนี่ยผมก็เลยอ๋อนั่นของเราจริงด้วย พ่อชอบจริง ๆ ผมจบละชีวิตผมวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่นิวยอร์ก ผมกำลังทำสารคดีอยู่นะครับ ตอนนั้นไปสัมภาษณ์ท่านโพธิภิกขุนะครับ ท่านเป็นคนที่นั่น แล้วก็ท่านเป็นพระที่บวชที่ศรีลังกาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบห้า แต่มีสายโทรศัพท์เข้ามา มิสเตอร์ชาวเพื่อนผม เป็นอินเดียนแดงเผ่าช็อกทอ อยู่เทนเนสซี สันติ your king is um, ตายแล้วเนื้อปะผมก็ฮะทำไมไม่เป็นคนไทยโทรหาผม
อืม
ทำไมไม่เป็นครอบครัวผม
อืม
แล้วทำไมต้องเป็นคนนี้ รู้ไหม ผมไปอยู่อเมริกา ผมปั้นใคร ผมปั้น chief หัวหน้าเผ่าอินเดียนแดง ผมเชื่อว่าพวกเขาคือ the king of America เพื่อไม่ให้คนอเมริกาลืมว่าเนี่ยเนี่ยคือเจ้าแผ่นดินจริงๆฉะนั้นสำหรับผมพระเจ้าแผ่นดินอเมริกาคืออินเดียนแดงฮะ
อืม
เพื่อนคนนี้เห็นผมปั้นในหลวง ผมเอาไปโชว์ที่อเมริกาด้วย เขาจึงรู้ว่าผมรักท่านมาก แล้วจิตวิญญาณของอินเดียนแดงคล้ายๆผม
อืม
ตอนนั้นผมผมยาว แล้วเขาถามผมว่า what tribe you are
อืม
คุณเป็นเผ่าอะไรวะ
อืม เออ ดูคล้ายคลึงกันมาก
ตอนนั้นผมผมยาวด้วย แล้วเขาทำอย่างนี้กับผม
ค่ะ
ให้ความเคารพผมอะแต่ผมพูดภาษาเขาไม่เป็นนี่
ค่ะ <chuckles> อา
ผมก็เลยบอกผมเป็นคนไทย
อืม
เขายังเข้าใจว่าผมเป็นไต้หวันด้วย
อืมๆ
ผมว่าผมเป็นไทยเขาบอกไทยคือตรงไหนว่าไทย ไทยแลนด์ไม่รู้จัก
อืมๆ ดังนั้นเรื่องของอินเดียนแดงอาจจะเป็นไปได้ว่าอาจารย์สื่อถึง
นี่ไง
หรืออาจารย์อาจจะชาติใดชาติหนึ่งก็ไม่ทราบที่อาจารย์
อ่า เขาบอกว่า why you here
เกิดมา เป็นอินเดียนแดงไหม
ทำไมคุณมาที่นี่
อืม
I don't know, maybe I come back home. เราไม่รู้
อืม
เราอาจจะกลับบ้านเก่าก็ได้ อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ๆ
เขาก็ oh yeah, exactly ใช่จริง ๆ ด้วยอะไรผมก็เขาก็เห็นวิญญาณที่ผมปั้นจากอินเดียนแดง แล้วอินเดียนแดงเข้ามา แล้วคนขาวที่นั่นอ่ะคอมเมนต์ผมว่า เฮ้ย มึงเป็นคนไทยมาทำอะไร
ค่ะ
ไอ้นี่มันคือ Western art
ค่ะ
อเมริกันตะวันตก พวกเรากำลังคาวบอยอินเดียนแดงอะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่พวกคุณรู้ไหมคุณให้อินเดียนแดงไปอยู่ใน reservation เหมือนที่กักเก็บสัตว์ป่า แล้วคุณก็ทำสัญญาให้เขาอะไปอยู่ในที่ที่ไม่ควรอยู่ แล้วนี่ประเทศเขาคุณมาลุกลานไล่เขาไป
ค่ะ ค่ะ
แล้วคุณก็มาบอกผมเป็นคนไทยเข้ามาแล้วมาทำอะไร
อืม
คุณไม่ใช่คนที่นี่
อืม
คุณเป็นคนไทยมาทำอะไรอะไรเงี้ยแล้วเอาพระอะไรมา
อืม อืม
อะไรเงี้ย ซึ่งผมโดนอยู่นะ
ค่ะ
ตอนนั้นน่ะ แต่รู้ไหมอินเดียนแดงว่าไง ปกป้องผม พอผมขายได้ผมทำบุญให้อินเดียนแดงด้วย
ค่ะ
อันนี้ต่างหาก
นี่คือความที่เป็นจุดเริ่มต้นของสายสัมพันธ์อันแนบแน่น
ใช่
กับเพื่อนอินเดียแดงคนนี้
ใช่ ถูก มันเลยมีจิตวิญญาณนี้ ผมต้องเล่าลึกเพราะเห็นไหม
อืม
มันจะลิงก์เข้ามาจนว่าทำไมต้องเป็นคนนี้มันถูกลิขิตนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถูกลิขิตไว้ไง เนี่ยแล้วมันจะเข้าไปแรงถึงว่าทำไมได้เข้าเฝ้าพร้อม
ค่ะ
นี่แค่ beginning เพื่อ start เฉยๆยังไม่อะไร
<chuckles>
จริง
ค่ะ
อ่า แล้วทีนี้ต่อไป ฟังดีๆนะ ผมพยายามจีบภรรยาผมว่าฉันจะกลับบ้าน ก็ยังโดนปฏิเสธมาโดยตลอด
อืม
ทีนี้ผมดูข่าว พระบรมศพจะถูกเก็บแล้ว
อืม
จะไม่ให้ใครกราบที่วัดพระแก้วแล้ว ผมผมแบบโอ้ my god ครั้งหนึ่งในชีวิตก็ยังไม่เคยเข้าเฝ้า ไม่เคยเห็นพระองค์ ถึงจะปั้นให้พระองค์ก็แต่ว่าอยากเห็นอยากอยากสัมผัสอยากผมเกิดในรัชกาลที่เก้าไง
ชีวิตนี้ต้องขอเฝ้าให้ได้
ผม อ่าต้อง
ถึงแม้จะเป็นพระบรมศพก็ตาม
อย่า ถูก
อืม
ก็เลยตัดเปิดใจเลยบอก มา นี่เธอเอางี้ ถ้าเธอกับลูกไม่ไปอะนะ เดี๋ยวพี่ไปเองนะนะขอเหอะไปคนเดียวก็ได้มันไม่แพงหรอกมันค่าเครื่องบินแค่นี้ไปกลับนะนะนะเอาจริงนะท่าน ผมพูดเรื่องจริงนะ วิธีเดียวของผมเลยนะ ผมต้องคุยกับท่านไง
อธิษฐานจิต
ใช่อธิษฐานจิต
อืม
ตั้งอธิษฐานจิตแล้วก็ใช้ความคิด ใช้ความคิดทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นจากความคิด
อืม
ของผม แต่มันต้องสุดนะมันต้องสุด
ค่ะ
ดังนั้นวิธีที่ผมจะได้กลับบ้าน โดยที่ภรรยาจะไม่ขัดได้ คืออะไรวะ
คือต้องไปทำงานถวายท่าน
ถูก ผมคิดของผมในใจอ่ะผมคิดในใจทุกคนไม่ได้ยินเสียง แต่ผมจะพูดว่าผมคิดอะไรโอเคนะ ผมคิดอย่างนี้เอาสิ ดูสิ ถ้าพระองค์รัชกาลที่สิบเรียกผมเข้าเฝ้า หรือสมเด็จพระเทพเรียกผมเข้าเฝ้า แล้วให้ผมปั้นพ่อไว้ที่ปราสาทเทพบิดร ดูสิ แล้วให้ผมมาเข้าเฝ้าที่กรุงเทพดูสิ ภรรยาผมจะขัดผมได้ไหม จะมีใครใหญ่กว่านี้ แล้วก็ผมก็คิดว่า เอาละ ถ้าหากว่าผมได้จริงๆ ผมจะปั้นให้พ่อ ให้สวยกว่าที่มีคนปรามาสผมที่พระราชวังไกลกังวลว่าผมมันก็เก่งแค่นี้แหละ ต่อไปจะมีคนเก่งกว่านี้ ผมขอเป็นผมอีกสักครั้งพ่อใช้ผม ผมก็เลยเดินออกไปนอกชานบ้าน ผมไปซื้อโบสถ์เก่าอายุหนึ่งเก้าศูนย์ห้า เป็นโบสถ์คริสต์
ค่ะ ๆ
และชั้นบนเป็นบ้าน ชั้นกลางเป็นแกลเลอรี่ชั้นใต้ดิน เอ่อเป็นสตูดิโอกับ coffee shop แล้วผมก็เดินออกไปนอกชานนะ แล้วผมก็พูดอยู่คนเดียวเหมือนเหมือนคนบ้านะ แต่ผมพูดในใจใครจะว่าไงแต่ผมถ้าผมไม่พูดเป็นเสียงคนก็ไม่รู้ แต่ผมพูดของผมผมเป็นคนคนเดียวที่อยู่อยู่นอกชานบ้านแล้วผมมองไปบนท้องฟ้าแล้วผมก็ลิงก์ถึงพระองค์ว่าพ่อได้ยินผมไหม ผมอยากกลับบ้านอยากจะไปกราบพระองค์ ที่วัดพระแก้วเขาจะเก็บแล้วแล้วผมอ่ะ ก็จะมีมีโอกาสเลยพ่อผมขอสามข้อนะพ่อใช้ผมเลยได้ไหมให้ท่านราชเลขาโทรหาผม แล้วเรียกใช้ผม ให้มาปั้นพระองค์ไว้ที่ปราสาทเทพบิดร พ่อใช้ผมนะผมจะปั้นให้สวยที่สุด ให้สวยกว่าที่ผมเคยให้ครึ่งองค์นั้นพ่อใช้ผมนะผมจะปั้นพ่อใส่ชุดครุย นะ สองให้ท่านราชโทรมาสามให้ผมมาเข้าเฝ้าพระองค์มาเข้าเฝ้าพระองค์รอสิบหรือพระเทพก็ได้ที่กรุงเทพและนั่นเองจะเป็นโอกาสผมได้กลับประเทศไทยเพื่อไปกราบพระบรมศพท่านที่วัดพระแก้วสาธุผมขอสามข้อสาธุ
นั่นคือเรื่องราวส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ เป็นตอนแรกของรายการชุดพิเศษของเรา ตอนต่อไปมาฟังกันต่อค่ะ ว่าเบื้องหลังที่มาของการปั้นพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ เก้า ของอาจารย์ดรสันติพิเชฐชัยกุลนั้นมีความเป็นมาอย่างไร แล้วก็สิ่งที่อาจารย์ได้รับพระเมตตาอย่างหาที่สุดมิได้จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ที่อาจารย์อยากจะถ่ายทอดให้พวกเราฟังนั้น เรื่องราวเป็นอย่างไร ติดตามได้ในวันพรุ่งนี้นะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์ รายการของคนไทย รายการที่ห่วงใยคุณ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ